สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องอิเหนาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะโดยสรุปย่อนะคะอิเหนาเนี่ยทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าอิเหนาเนี่ยเป็นวรรณคดีที่ยาวยาวมากเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะในวันนี้เราจะมาเล่าให้สรุปสั้นลงมานะคะ อิเหนาเนี่ยเป็นเรื่องราวที่มีความรักที่ครบรสมากเลยทีเดียวนะคะก็คือความรักพ่อความรักเชิงชู้สาวความเศร้าความ ดีใจโอ้โหครบรสเลยทีเดียวนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ โดยอิเหนาเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของเมืองสี่เมืองนะคะซึ่งเราจะเรียกเมืองสี่เมืองนี้ว่าวงเทวานะคะวงเทวาเนี่ยเมืองสี่เมืองก็คือมีเมืองกุเรปานเมืองดาหาเมืองกาหลังและเมืองสิงหสารีนะคะ เมืองสี่เมืองนี้เนี่ยจะมีสัญญาต่อกันก็คือว่าจะให้แต่งงานกันแค่ในเครือญาติเท่านั้นนะคะก็คือจะไม่ให้แต่งงานกันนอกเครือญาติหรือคนที่มีศักดิ์ต่ำกว่าเด็ดขาด นะคะ โดย มีสัญญากันไว้ว่า จะให้อิเหนาเนี่ยซึ่งเป็นบุตรของเมืองกุเรปันนะคะแต่งงานกับบุษบานะคะซึ่งเป็นธิดาของเมืองดาหานะคะทั้งสองคนนี้ทำสัญญาในการแต่งงานกันไว้เนี่ยโดยที่ทั้งสองคนยังไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะเป็นการทำสัญญาของครอบครัวนะคะของเมืองไว้ว่างั้นก็ได้นะคะ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยคุณยายของอิเหนานะคะได้เสียชีวิตลงนะคะอยู่ที่เมืองหมันหยานะคะ คุณแม่ของอิเหนาเนี่ยไปร่วมงานศพไม่ได้นะคะซึ่งเป็นธรรมเนียมนะคะต้องให้คนที่เป็นลูกนะคะไปงานศพนะคะแต่ว่าแม่เนี่ยเกิดท้องแก่นะคะไปไม่ได้เลยให้อิเหนานะคะไปแทนพออิเหนาไปถึงนะคะไปเจอกับจินตราวดีค่ะโอ้โหอิเหนาหลงรักจินตราวดีมากนะคะนับว่าเป็นรักแรกของอิเหนาเลยก็ว่าได้นะคะพออิเหนาเห็นจินตราวดีเนี่ย ก็เกิดอยากอยู่กับจินตราวดีหลงรักผู้หญิงคนนี้สวยมากฉันรักคนคนนี้นะคะไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมกลับเมืองพ่อเรียกกลับบ้านยังไงก็ไม่กลับนะคะจนพ่อต้อง ใช้กลอุบายที่ว่าแม่จะคลอดน้องสาวแล้วให้มาดูหน้าน้องสาวบ้างกลับมาบ้านบ้างอิเหนาถึงจะยอมกลับนะคะพออิเหนากลับไปที่กุเรปันเนี่ยอิเหนาก็นึกถึงแต่จินตราวดีจินตราวดีอย่างเดียวเลยนะคะจึงใช้กลอุบายนะคะออกไปเที่ยวนะคะแล้วก็ปลอมตัวเป็นโจรป่านะคะยกทัพไปตีหมันหยาเพื่อจะไปชิงตัวจินตราวดีมาเป็นเมียนะคะ โดยก่อนจะไปรบกับหมันหยานะคะก็รบกับเมืองน้อยเมืองใหญ่มาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ได้เมียมา2คนนะคะก็คือ มายารัศมีนะคะและสการวาตรีนะคะแล้วก็ยังได้ น้องชายนะคะเป็นน้องชายบุญธรรมมาอีกคนหนึ่งนะคะก็คือ สังคมารตานะคะเป็นน้องชายบุญธรรมนะคะ หลังจากนี้นะคะก็จะไปถึงหมันหยาพอไปถึงหมันหยาก็รบชนะหมันหยาอีกนะคะก็ได้จินตราวตีมาเป็นเมียอีกคนหนึ่ง นะคะ พอได้จินตราวดีมาเป็นเมียอีกคนหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่หมันหยานะคะ ใช้ชีวิตที่หมันหยาจนพ่อเรียกกลับบ้านก็ไม่ยอมกลับอีกแล้วนะคะ หลงรักรักเมียหัวปักหัวปั๊มนะคะ ที่พ่อเรียกให้อิเหนากลับเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเมืองดาหาเนี่ยนะคะ ได้ส่งสารมาให้ว่าบุษบาเนี่ยอายุครบที่จะแต่งงานแล้วเมื่อไหร่อิเหนานะคะ จะไปสู่ขอไปแต่งงานกันสักทีนะคะ จน อิเหนา ที่โดนเรียกให้กลับบ้านนะคะ ไม่ยอมกลับและพูดคำขาดด้วยว่าไม่กลับ และใครอยากได้บุษบาอยากแต่งงานกับบุษบาก็เอาไปเลยยกให้ไม่แต่งงานแล้วยกเลิกงานแต่งงานนะคะท้าวพอเรื่องนี้ถึงหูท้าวดาหาท้าวดาหาโกรธมากนะคะ และสั่งไปว่า ใครก็ตามที่มาขอบุษบาจะยกให้เลยโดยไม่ต้องสนใจฐานะ ไม่สนใจศักดิ์ไม่สนใจวงตระกูลวงเทวาอะไรทั้งนั้นนะคะ ด้วยความที่ท้าวดาหาโกรธมากนะคะเลยพูดแบบนั้นออกไป เรื่องราวนี้นะคะก็ไปอยู่ที่กับจรกานะคะ จรกาก็เป็นเจ้าชายองค์หนึ่งนะคะ แต่ว่ามีศักดิ์น้อยกว่าวงเทวานะคะ จรกาเนี่ยเกิดอยากมีเมียที่สวยนะคะ ก็เลยให้จิตรกรเนี่ยวาดรูปผู้หญิงมานะคะ และจิตรกรเนี่ยก็บังเอิญไปวาดรูปบุษบามา จรกาเห็นบุษบาก็โอ้โหรักตั้งแต่แรกเห็นหลงรักมากนางคนนี้สวยมาก แล้วก็รับรู้เรื่องราวที่ว่าท้าวดาหาเนี่ยออก ส่งข่าวให้ว่านะคะ ใครก็ตามที่ต้องการแต่งงานกับบุษบาถ้ามาขอจะให้เลยนะคะ จรกาก็เลยไปขอบุษบากับท้าวดาหา ท้าวดาหาก็ต้องจำใจยอมยกให้นะคะ เพราะว่าเป็นกษัตริย์ตัดแล้วย่อมไม่คืนคำนะคะ พูดออกไปแล้ว นะคะ พอ เรื่องราวนี้นะคะ ไปถึงหูของ เทวดานะคะ ก็คือต้นตระกูลของทั้งหมดนะคะ ก็คือองค์ปตารกาหลานะคะ องค์ปตารกาหลาโกรธมากที่อิเหนานะคะทำแบบนี้กับบุษบานะคะ ทิ้งบุษบาแบบนี้ ท้าวปตารกาหลานะคะ ก็เลยขโมยรูปภาพนะคะ ที่จิตรกรวาดให้กับ จรกาเนี่ยนะคะ ไปโปรยตามรายทางค่ะ แล้วก็ทำให้ วิยาสกรรมนะคะ เจ้าชายวิยาสกรรมนะคะ ไปบังเอิญเห็นเข้า รู้สึกตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้มาก หาข้อมูลหาเขาว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้เป็นธิดาของท้าวดาหาชื่อว่าบุษบา พอรู้ข่าวเรื่องนี้แล้วก็ได้รับรู้ว่าท้าวดาหาเนี่ยประกาศหาคู่แต่งงานนะคะ ก็ให้พ่อของตนเองนะคะ ก็คือท้าวกำหมังกุหนิง นะคะ ให้ท้าวกำหมังกุหนิงเนี่ยไปสู่ขอบุษบา จากท้าวดาหานะคะ แต่ว่าท้าวดาหาเนี่ยได้ยกบุษบาให้กับจรกาไปแล้วก็เลยบอกไปตามนั้นนะคะ แต่ว่าวิยาสกรรมเนี่ยไม่ยอมนะคะ วิยาสกรรมจึง บอกให้พ่อเนี่ยทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ได้บุษบามาเป็นเมียของวิยาสกรรมนะคะ พ่อก็คือท้าวกำหมังกุหนิงเนี่ยด้วยความที่รักลูกมากนะคะ ก็เลยยกทัพนะคะ ไปตีดาหา เพื่อจะเอาบุษบามาเป็นเมียให้กับวิยาสกรรมก็คือลูกของตนเองนะคะ เรื่องท้าวดาหาเนี่ย มีบุตรสาวนะคะก็เลยไม่มีกำลังพอที่จะสู้รบกับท้าวกำมังกุหนิงนะคะก็เลยส่งเรื่องนี้ให้กับวงเทวานะคะในสี่ตระกูลพอสี่ตระกูลรู้เนี่ยก็เลยส่งคนมาช่วยนะคะด้านท้าวกุเรปันนะคะได้ให้อิเหนานะคะไปช่วยดาหารบเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าอิเหนานะคะเป็นตัวต้นเหตุที่ว่าทอดทิ้งบุษบาไปนะคะอิเหนาก็เลยมารบไปรบมาชนะนะคะชนะท้าวกำมังกุหนิงนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็จะอยู่ในตอนที่ศึกกำมังกุหนิงนะคะ ใช่ค่ะพอรบชนะเสร็จแล้วนะคะก็บังเอิญก็ทำให้อิเหนาเนี่ยได้ไปเจอกับบุษบาอิเหนาก็รู้สึกชอบบุษบารักนางบุษบามากว่าไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนสวยขนาดนี้มาก่อนตอนแรกคิดว่าจินตราวตีสวยแล้วนะคะ พอมาเจอบุษบาคือจินตราวตีคือชิดซ้ายไปเลยบุษบาสวยมากสวยตรงสเปคมากนะคะ พอได้เรื่องแบบนี้แล้ว อิเหนาเนี่ยก็รู้ว่าท้าวดาหารเนี่ยยกบุษบาให้จรกาไปแล้วนะคะก็เลยสร้างกลอุบายนะคะในการที่จะ เผาดาหานะคะแล้วก็ ลักพาตัวนางบุษบาเนี่ยออกมานะคะพอเดินทางออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย อิเหนานะคะก็ต้องกลับไปดาหาเพื่อที่จะไปแก้ตัวนะคะบอกว่าตนเองนั้นไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยให้บุษบาเนี่ยซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะคะแล้วตนนั้นก็กลับไปดาหา เรื่องราวนี้นะคะถึงหูท้าวปตารกาลานะคะค่ะองค์ปตารกาลานะคะพอรู้ว่าอิเหนาไปสร้างเรื่องอีกแล้วนะคะก็โกรธมากนะคะแล้วก็ลักพาตัวนางบุษบาไปนะคะ โดยให้นางบุษบาเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็เปลี่ยนให้นางบุษบานะคะชื่ออุรากันนะคะ แล้วก็สาปให้นางบุษบากับอิเหนาเนี่ยจำกันไม่ได้นะคะจนกว่าคน4คนจะอยู่ด้วยกันครบถึงจะจำกันได้นะคะก็คืออิเหนา น้องสาวของอิเหนานางบุษบาแล้วก็น้องชายของนางบุษบาค่ะ4คนนี้ต้องอยู่ด้วยกันเท่านั้นนะคะถึงจะจำกันได้นะคะแล้วก็ให้บุษบาเนี่ยที่ในชื่ออุรากันเนี่ยนะคะ เดินทางไปที่เมืองปรามอตันนะคะแล้วก็ไปเป็นลูกบุญธรรมของเมืองนั้นนะคะ ทางด้านอิเหนาเนี่ยหลังจากแก้ตัวเสร็จแล้วนะคะกลับมาไม่เจอบุษบานะคะจึงปลอมตัวเป็นโจรแล้วก็ออกตามหานางบุษบาอยู่หลายปีนะคะจน น้องสาวของอิเหนาเนี่ย ที่น้องสาวของอิเหนานะคะที่ต้นเรื่องนะคะที่แม่คลอดออกมานะคะเติบโตค่ะแล้วก็ โตขึ้นจนอิเหนาเนี่ยสามารถพาออกไปด้วยได้นะคะอิเหนาก็พาน้องสาวออกไปตามหาบุษบาด้วยนะคะ ระหว่างทางเนี่ย ก็รบกับเมืองอื่นๆไปเรื่อยนะคะเก็บสะสมดินแดนไปเรื่อยๆให้กับวงเทวานะคะเก็บสะสมดินแดนแล้วนะคะอิเหนาก็เก็บสะสมเมียเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ย มีคนออกตามหากันอยู่นะคะ2คนนะคะ ก็คืออิเหนา น้องสาวอิเหนานะคะ แล้วก็ องค์ปตาลกาหลาเนี่ยไปกระซิบกับบุษบาว่าเป็นลูกบุญธรรมของเมืองประมอตันเนี่ยนานแล้ว ออกเดินทางได้แล้วนะคะ นางบุษบานะคะก็เลยออกเดินทางค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่ามีคนออกเดินทาง3คนนะคะ ก็คืออิเหนา น้องสาวของอิเหนา แล้วก็นางบุษบา จนมาถึงเมืองกาหลังนะคะ
นะคะ
ทั้งสามคนเนี่ยก็เจอกันแหละค่ะ แต่ก็ไม่สามารถจำกันได้นะคะ จนในที่สุดเนี่ยกาหลังนะคะ ก็เกิดศึกค่ะ เพราะว่ามีเมืองอื่นนะคะ อยากได้ลูกสาวของท้าวกาหลังนะคะ ด้านบุษบาและ อิเหนานะคะ ก็ร่วมสู้รบด้วยนะคะ สู้รบจนชนะมาได้นะคะ แล้วก็อิเหนาเนี่ยเกิดการชอบพอกับลูกสาวของท้าวกาหลังนะคะ แต่ว่าบุษบาเนี่ยก็กันท่านะคะ เพราะว่านางบุษบาเนี่ยเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยอิเหนาเนี่ยเป็นแค่โจรป่าคนนึงนะคะ เขายังจำกันไม่ได้นะคะ เห็นว่าอิเหนาเนี่ยเป็นแค่โจรป่าคนนึง ก็ไม่อยากให้มาเกลือ ไม่อยากให้ญาติของตัวเองนะคะ ก็คือลูกสาวของท้าวกาหลังเนี่ยไปเกลือกลั้วกับคนที่มีศักดิ์ไม่สูงนะคะ เป็นโจรป่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็กันท่ามาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ซึ่งสังคารมาตานะคะ เป็นน้องชายบุญธรรมของอิเหนานะคะ แล้วก็ได้ร่วมออกเดินทางไปด้วยนะคะ แต่ว่าไม่โดนคำสาปนะคะ ก็รู้สึกหลงรักนะคะ เมียของบุษบานะคะ ก็คือบุษบาตอนนี้ปลอมตัวเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ก็มีคนเอาผู้หญิงมาถวายให้เป็นเมียนะคะ และบุษบาก็ต้อง แกล้งนะคะ พาไปนอน พาไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ ด้านตัวของสังคมารตาเนี่ยหลงรักเมียของบุษบามากนะคะ ก็เกิดสงสัยว่าบุษบาเนี่ยไม่น่าใช่ผู้ชายอาจจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะคะ ก็ ใช้พยายามหาทางที่จะ พิสูจน์ว่านางบุษบาเนี่ยเป็นผู้หญิง เพราะตนจะได้เอาเมียของนางบุษบามาเป็นเมียของตนเองนะคะ บุษบานะคะ พอโดน พยายามที่จะเปิดโปงความจริงนะคะ ว่าตนเป็นหญิงเนี่ยก็รู้สึกอึดอัดนะคะ พอตนรู้สึกอึดอัดเนี่ยก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาในการออกบวชชีนะคะ บุษบาก็เลยออกบวชชีตั้งแต่นั้นเลยนะคะ เรื่องราวก็ดำเนินต่อไปนะคะ จนน้องชายของบุษบานะคะ ที่ชื่อว่าศรียตานะคะ ตอนนี้ก็เติบโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ อายุ 15 ปีนะคะ ได้ออกเดินทางนะคะ มาตามหาอิเหนา ตามหาบุษบา แล้วก็ตามหาวิยดานะคะ ซึ่งเป็นน้องสาวของอิเหนานะคะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้แล้วนะคะ ว่ามีคนออกเดินทาง 4 คนด้วยกันแล้วครบแล้วก็คือ มีอิเหนา มีวิยดา น้องสาวของอิเหนานะคะ บุษบานะคะ แล้วก็ศรียตา น้องชายของบุษบาค่ะ ตอนนี้คือ 4 คนที่ออกเดินทางแต่ยังไม่เจอกันนะคะ ด้านองค์ปตาลกาหลานะคะ ก็สงสารศรียตานะคะ ก็เลยแปลงร่างนะคะ เป็นยุงทองมานำทางศรียตานะคะ ให้มาถึงเมืองกาหลังค่ะ ตอนนี้นะคะ เรื่องราวจะดำเนินเป็นส่วนใหญ่อยู่ที่กาหลังนะคะ เพราะว่า4คนตอนนี้คืออยู่ที่กาหลังหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังจำกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าบุษบาก็ออกไปบวชชีนะคะ ทำให้ตอนนี้ในเมืองก็เหลือแค่3คนก็คืออิเหนานะคะ วิยดาแล้วก็ศรียตานะคะ 3คน ด้านศรียตาเนี่ยพยายามจีบนะคะ วิยดา แต่ว่าก็โดนอิเหนานะคะ กันท่าเพราะว่าศรียตาเนี่ยตอนออกจากบ้านเมืองมาเพื่อตามหาทุกคนเนี่ยก็คือปลอมตัวเหมือนกัน ปลอมตัวเป็นโจรป่าเหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่รู้ทุกคนปลอมตัวเป็นโจรป่าหมดเลยนะคะ ตอนนี้จำกันไม่ได้ค่ะ อิเหนาก็กันท่าเพราะว่าไม่อยากให้น้องสาวของตัวเองนะคะ เสียศักดิ์ไปคลุกคลีกับคนที่ศักดิ์ต่ำกว่านะคะจนวันหนึ่งนะคะ อิเหนาเนี่ยซึ่งแอบชอบลูกสาวของท้าวกาหลังนะคะ ก็จะไปปีนห้องลูกสาวเขานะคะ แต่ว่าทางฝั่งของ สังฆมารตานะคะ ที่เป็นน้องชายบุญธรรมนะคะ ก็ไปกระซิบกับนะคะศรียตา ให้ไปลักพาตัววิดานะคะ ซึ่งสองคนนี้ก็คือเป็นคู่หมั้นกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เกิดมีคนนะคะนำไปฟ้องอิเหนาว่าตอนนี้น้องสาวของตนเนี่ยกำลังจะโดนลักพาตัว อิเหนาก็เลยยกเลิกนะคะ การจะไปปีนห้องลูกสาวเขานะคะ แล้วก็มาช่วยน้องสาวของตนก่อนนะคะ โดยทำให้อิเหนากับ ศรียตาเนี่ยเกิดการสู้รบกันนิดหน่อยนะคะ โดยใช้กริชนะคะเป็นอาวุธ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่จะเอากริชมาโดนกันเนี่ยมันจะต้องมีอาเพศมีเหตุเกิดขึ้น ทำให้ทั้งสองคนเนี่ย คิดกังวลว่าเอ๊ะ สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงสู้กันไม่ได้นะคะ ก็จึงมาดูที่กริชนะคะ และกริชเนี่ยก็จะมีชื่อแกะสลักอยู่นะคะว่าเป็นชื่อใครนะคะ เพราะว่าในวงเทวาเนี่ย ทุกคนนะคะที่เกิดมาเนี่ยจะมีกริชคู่กายของตัวเองมานะคะ เพราะว่าเทวดาเนี่ยจะเป็นคนบันดาลมาให้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอิเหนาและศรียตานะคะก็ได้รู้แล้วนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเครือญาติกัน แล้วก็อิเหนาก็เลยคิดว่างั้นถ้าศรียตาจะลักพาตัววิยดาไปเนี่ยก็ลักพาตัวไปเลยนะคะ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่หมั้นกันอยู่แล้วนะคะ อิเหนาก็เลยไม่ได้สนใจในเรื่องนี้นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ก็คือบุษบานะคะ หายไปก็คือบุษบาไปบวชชีนะคะ ก็ไม่มีใครรู้ว่าบุษบาไปบวชชีนะคะ และตอนนี้เนี่ยกาหลังก็กำลังจะมีศึกอีกรอบนึงแล้วนะคะ ฝ่ายข้าศึกเนี่ยเล็งเห็นว่าอิเหนาเนี่ยเก่งกาจมาก แล้วก็เลยส่งคนให้มาลักพาตัวอิเหนาไปนะคะ แต่ว่า ลักพาตัวไปผิดคนค่ะ ลักพาตัวศรียตาไปนะคะ พอลักพาตัวศรียตาไปแล้วเนี่ยคนในวังนะคะก็เกิดชุลมุนวุ่นวายกันเลยค่ะ ตามหาศรียตากันให้ทั่วเลยนะคะ ทุกคนแกะรอยตามหาศรียตาค่ะ โดยมีคนใช้คนหนึ่งนะคะ แกะรอยไปจนถึงสำนักชีนะคะ ของบุษบานะคะ แล้วก็ ให้บุษบาเนี่ยดูดวงให้ว่าตอนนี้ศรียตาเนี่ยโดนลักพาตัวไปเมืองไหนนะคะ บุษบาเนี่ยซึ่ง มีการฝึกการดูดวงการพยากรณ์นะคะ จนดูดวงแม่นมากนะคะ ก็บอกไปเลยว่าตอนนี้เนี่ยศรียตาอยู่เมืองนี้เมืองนี้นะ ตามหาได้ที่นี่ที่นี่นะ คะ คนใช้ก็เลยนำมาบอกกับทุกคนนะคะ ว่าศรียตาอยู่ตรงไหน แล้วทุกคนก็ไปช่วยศรียตากลับมานะคะ ด้านคนใช้เนี่ย จึงนำเรื่องที่เจอชีนะคะ ชีบุษบาเนี่ยนะคะ ไปเล่าให้กับอิเหนาฟังนะคะ บอกว่าเจอชีอยู่ในป่าสวยมากตรงสเปคท่าน ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าบุษบาเนี่ยตรงสเปคอิเหนาทุกอย่างนะคะ อิเหนานะคะ ก็เลยเข้าป่านะคะ ไปตามจีบชีบุษบาคนนี้นะคะ แต่ทั้งสองก็ยังจำกันไม่ได้นะคะ ตอนนี้ ชีบุษบาคนนี้นะคะ อิเหนาเนี่ยใช้วิธีจีบหลายอย่างมากจนบุษบาก็แบบ เอ๊ะ ฉันเป็นพราหมณ์นะ ทำไมเธอถึงมาจีบฉันมันถูกต้องหรือมันไม่ถูกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ จนอิเหนาเนี่ยใช้วิธีการที่เล่นละคร ให้ดูค่ะ โดยการจัดละครให้บุษบาดูนะคะ ถึงตอนที่อิเหนาและบุษบาเนี่ยต้องแยกจากกันค่ะ บุษบาเนี่ยก็เกิดอินในละครนะคะ แล้วก็ร้องไห้ออกมานะคะ ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเนี่ยคือบุษบาอย่างแน่นอน และทุกคนก็จำกันได้นะคะ เรื่องราวเนี่ยก็ เกิดการส่งสารไปให้วงเทวารู้ว่าตอนเนี้ยเจออิเหนาแล้วเจอบุษบาแล้วทุกคนอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยจัดงานแต่งงานให้กับอิเหนาและบุษบานะคะ แล้วก็มีการ แต่งตั้งนะคะเมีย ให้กับอิเหนา ค่ะ โดยการแต่งตั้งเมียให้อิเหนานะคะ ก็จะเรียงเป็น คนแรกนะคะ ก็จะคือจินตราวตีนะคะ คนที่2ก็จะคือบุษบาค่ะ โดยเรียงจากอายุนะคะ จินตราวตีจะอายุมากกว่าบุษบาค่ะ ก็เลยจะเป็นคนแรก บุษบาก็จะเป็นคนที่2 และหลังจากนั้นนะคะ อีก10คนนะคะ ก็คือจะเป็นเมียน้อยน้อยๆลงไปเลยนะคะ และทุกคนนะคะ ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน หลังจากฟังจบแล้วเนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของอิเหนานะคะ โดยสรุปรวมออกมาแล้วนะคะ แล้วก็หากใครที่สนใจตอนไหนนะคะ เป็นสนใจเป็นพิเศษนะคะ ก็ลองไปเจาะลึกได้นะคะ เช่นตอนศึกกำมังกุหนิงนะคะ ก็จะมีตอนเจาะลึกลงไปถึงเนื้อหาให้ไปตามอ่านกันได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่มารับชมรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ